จากทุกปัญหาความเดือดร้อนที่สมาชิกได้ประสบ สู่การผลักดันแก้ไขปัญหาต่างๆ ตลอดระยะเวลา 25 ปี ของสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย สู่การแก้ไขปัญหาครั้งยิ่งใหญ่ ที่สะสมในสังคมไทยอย่างยาวนาน ปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาระบบขนส่งและประเทศชาติ ที่คอยฉุดรั้งความเจริญและสร้างความเหลื่อมล้ำในการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐ จากการจัดเสวนาอิทธิพลส่วยรถบรรทุกกับการคอร์รัปชันสู่การรับเรื่องราวร้องเรียนของมวลสมาชิก ดังแสงสว่างที่ลิบหลี การต่อสู้เพียงลำพัง สู่การพบแสงสว่างที่รอคอย เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2566 ตัวแทนพรรคก้าวไกล นำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพี่น้องชาวไทย รับเรื่องร้องเรียน ณ อาคารสำนักงานสมาคมขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย เพื่อรับฟังถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ถูกลืม เมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม 2566 ปัญหาส่วยรถบรรทุกและการคอร์รัปชันถูกพูดถึงอีกครั้ง จากการนำเสนอภาพพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งของคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล สู่การเปิดโปงข้อมูลส่วยรถบรรทุกครั้งยิ่งใหญ่ จนทำให้มีการโยกย้ายเจ้าหน้าที่ระดับสูงของภาครัฐหลายตำแหน่ง และมีการจับกุมผู้กระทำความผิดเป็นจำนวนมาก และสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องประชาชน เข้าใจถึงปัญหาส่วยรถบรรทุก และยังคงมีปัญหาต่างๆที่สหพันธ์ได้แก้ไขผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายรูปแบบ ผลงานที่ผ่านมา ร่วมประชุมออนไลน์เรื่อง เตรียมความพร้อมในการให้มีบุคลากรจัดการด้านความปลอดภัยในการขนส่ง หารือร่วมกันระหว่างสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย และที่ปรึกษาโครงการ ศึกษาและสร้างความเข้าใจร่วมกัน ถึงความสำคัญของการขนส่งสินค้าโดยรถบรรทุก ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ข้อกำหนดกฎหมาย สภาพปัญหาที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการ ศึกษาตรวจสอบ เรื่องการกระทำการทุจริตและประพฤติมิชอบ เพื่อให้ข้อมูลและแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับปัญหาการคอร์รัปชันกับอิทธิพลส่วยรถบรรทุกบนทางหลวง ร่วมประชุมผ่านระบบซูม เกี่ยวกับการส่งเสริมการใช้น้ำมันปาล์มดิบ CPO ในภาคพลังงาน ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ สาขาอาชีพภาคบริการ สาขาพนักงานขับรถบรรทุกครั้งที่ 1 ร่วมสัมมนามาตรฐานคุณภาพสูง ISO 9001 กิจกรรมยกระดับความเชื่อมั่นธุรกิจให้บริการโลจิสติกส์ด้วยมาตรฐานสากล เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการดำเนินงานภายในองค์กร ร่วมประชุมหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการส่งออกนำเข้าสินค้าที่ด่านพรมแดนไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ร่วมประชุมหารือเรื่อง ประเด็นปัญหาการออกใบอนุญาตประกอบการขนส่งไม่ประจำทางด้วยรถบรรทุกที่ล่าช้า และแนวทางการแก้ไขปัญหารถบรรทุกติดบังโคลนกันฝุ่นยื่นเกินตัวรถ ร่วมการสัมมนาธุรกิจขนส่งสินค้าปรับเมื่อโลกอุตสาหกรรมโลจิสติกส์เปลี่ยน สหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมการขนส่งทางบก สมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทย และบริษัทขนส่งจำกัด แถลงข่าวความร่วมมือในการหลีกเลี่ยงการขนส่งสินค้าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 17 เมษายน 2566 และซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยกับผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถโดยสาร ร่วมประชุมรับฟังความเห็นต่อร่างประกาศเรื่องกำหนดคุณลักษณะ ขนาด ประสิทธิภาพ ตำแหน่ง และเงื่อนไขในการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันด้านข้างและด้านท้าย ของรถที่ใช้ในการขนส่งสัตว์หรือสิ่งของ ประชุมเรื่อง โครงการจัดซื้อน้ำมันดีเซลราคาพิเศษ โดยสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกมหาชน เข้าร่วมการประชุมกลุ่มย่อย มุมมองและทิศทางการขนส่งสินค้าทางถนนของประเทศไทยในอนาคต พบผู้บริหารสำนักงานควบคุมน้ำหนักยานพาหนะกรมทางหลวง เพื่อหารือเรื่องประเด็นการเรียกรถบรรทุกตู้เปล่าเข้าด่านชั่ง ร่วมออกบูธประชาสัมพันธ์องค์กรและสมาชิกในงาน Logistics Automation 2023 ณ ศูนย์นิทรรศการการประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร ร่วมหารือแจงปัญหารถบรรทุกกับฝุ่น PM 2.5 จัดโดยกรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้าง เสริมสุขภาพ และศูนย์วิชาการ เพื่อขับเคลื่อนการป้องกัน และการแก้ปัญหามลพิษทางอากาศ กิจกรรมต่อสังคม ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย และสมาคมสัตววิทยาแห่งลอนดอน เป็นเจ้าภาพพิธีเททองหล่อพระพุทธรูป ปางประถมเทศนา ณ วัดเขาพระ ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ร่วมบริจาคทุนการศึกษาและอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียน ในกิจกรรมแรลลี่สหพันธ์ปันสุข รับมอบกระเป๋ากันง่วง ในโครงการป้องกันการหลับในภัยมืดที่มองไม่เห็น ของมูลนิธิรามาธิบดี เพื่อส่งต่อให้พนักงานขับรถบรรทุก หวังลดอุบัติเหตุจากการหลับใน ทั้งนี้ องค์กรสมาชิกของสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย ทั้ง 10 สมาคม ก็มีภารกิจร่วมกัน เพื่อสร้างสรรค์ผลประโยชน์เชิงธุรกิจสำหรับสมาชิกผู้ประกอบการ และสังคมส่วนร่วม ในนามสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย